เอาพ่อที่ไปบวชบัดนี้
แต่เทศน้ำบุญ พี่น้องถ้าฟังเทศ เทศมวลเทศดีนะครับผมเคยไปฟังตอนเป็น
เออ เนาะ ความจริงลูกบวชแล้วมันก็พ่อไปบวช
พระอาจารย์อาจารย์สุริยาครับพระอาจารย์
เออหันเห็นบ่
ลูกชายเป็นลูกศิษย์อาจารย์ทั้งเบิดนะครับ
เอามัน
อาจารย์และยังกติมาบอก นะครับ
พร้อมบ่เลยตัวนี้แม่นบ่
สำหรับพี่น้องบ้านเฮามีอันใดที่จะถวายเพิ่นเป็นไม่ว่าจะเป็นจตุปัจจัย ข่าวสารนะครับโดยเฉพาะข่าวสารนะครับ นำมา ถวายเพิ่นได้เอาไปมืออื่นก็ได้ครับพ่ท่านนะครับผมก็ผมก็สร้างคนสีเขาอยู่
อืม
ผมมาแต่ซอยงานนะครับ ลงสีผมก็เป็น เป็นสะดุ้ง
อืม
ครับไฟนะครับบาดนี้ก็เลยว่า จังเอาน้ำไปถวายเพิ่นรุ่นก็ได้เนาะนะครับเนาะถ้าพ่ท่านเรามามาฝากกับผู้ใหญ่อันเด้อนะครับเพิ่น
เอาบัดนี้
มีข่าวสารอาหารแห้งละโดยเฉพาะ ลูกศิษย์ลูกหาไปจำพรรษาอยู่น้ำเพิ่นหลายนะครับช่วงนี้
ลูก ลูกบวชแล้วบัดนี้ให้พ่อไปบวช
พี่น้องบ้านเฮาก็ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่เพิ่นมาเยี่ยมมาเยือนพี่น้องบ้านเฮา
เออ หลวง หลวงหลวงตาว่า
มาให้พร
แม่นอีหลีเด้
นะครับบ้านเฮา มื้อนี้สิถึงเลขหลายคนเลยที่ผมว่าเนาะนะครับ
จังซี่นะ
สิถึงเลขหลาย
เอาได้เวลาแล้วบ่นี่
ทางแสงมาแล้ววะ เออเฮ้เสื้อแต่ดิวแม่จันมาแล้วไปถ่ายรูปมาแล้ววะ ลูกครับพัดทิวนะครับวันนี้อ่าแม่บัวมาอีกหนึ่งร้อยนะครับทำบุญเพิ่นนะครับแม่บัว
เอา สิบโลบ่นี่อยู่นี่
โทตะการนะครับ พี่น้องมาร่วมทำบุญกันก็ขอ
เออ
อนุโมทนานำนะครับพี่น้องบ้านเฮา
อืมเอาบ่เป็นหยัง
ลงมา
เออเออ
ตอนนี้
บ่ย่านมันเลยเวลา
เตรียมเพลงเริ่มไม่ค่อยเด้อนะครับเตรียมเพลงเป็นก่อนพิธีการนั่นแล้วแต่
<coughs>
ตามสมควรนะครับอาจจะขยายได้ในลำเวลา
ฮะ
นะครับพี่น้องบ้านเฮา นะ นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งนะครับ
เออ
เตรียมหาโมงพุ่นละ
สำหรับวันนี้
ทางพาทางบ้านมาแล้ว
เราได้รับเกียรติจาก
อืม
พระครูภาวนากิจจาทร
เอาเลยบ่
ผมบอกผิดขออนุญาตนะครับเด้อ
เออถามมันจะเข้าเนาะ
เจ้าคณะ วัด
อืม
อยู่พุ่น จะมีจักรูปครับอยู่ใน
ผมครับ
อยู่วัดบ่ ร้อยสิบสองมั่งเดี๋ยวนี้
อันนี้ก็สิบโมงหนึ่งวันถึง
ร้อยสิบสองมาจำพรรษาอยู่น้ำแม่นบ่
พุ่นดอกอ้าว
อืมจำพรรษาร้อยสิบเอ็ด
ไม่แล้วแม่ยังไงแม่วันมาอีกร้อยหนึ่งแม่ยังก็อีกหนึ่งนะนะครับศรัทธาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แม่ลุงเออแม่ลุงก็ร้อยหนึ่ง
แม่ซี่สี่สิบ
แม่ลุงของมันหน่อยนะ ขอให้รถไถ
เออ เป็นร้อยห้าสิบเอ็ด
ก็ โอ้ฟังพัง กับพี่กับน้องฟังจะเข้าก่อน
อืม
ไอ้ไอ้ขอคิดพี่น้องสักน้อย ช่วงนี้
อ่ะไม่ออกเพชรไปอีกแล้วหนึ่งร้อยบาทขอให้
เออ
สร้าง
เพิ่นถึงเลขแล้วเรามาด้วยเด้อวันนี้อ่ะพอจะล้มอีกครับ
ทางนี้มา
โอ้ยโยมพ่อเว้าก็พอแห้งแล้วล่ะ
เดี๋ยวลูกซื้อของเรื่อยไม่แรงขึ้นมาดิ สองร้อยแรงมันซื้อพอสม
บอกคือ พระอาจารย์เว้าดอก อาจารย์เว้ามันก็มี
แม่จำลุงโยคณิต
กันก็ผมอยู่ดอกเพราะว่า
สองร้อยป่ะครับ
ผมก็ พอ
นรงโยคณิต
งูว่าปลาไปซ้ำนี่เนาะ
สามร้อยป่ะครับ
ก็ให้อาจารย์เป็นคน
มี
สองร้อยบาทนะครับอ่ามาร่วมเป็น
<coughs>
กับพี่น้องจะ
กุศล
มีมีแต่ว่าผู้เว้าเก่งๆอยู่
เอา
<laughs>
โอ้ เนาะ
การทำบุญนะครับ
อันทางนอกนี่จักหลังนี่ไหม
มือให้ทำบุญ ผู้แห่พาได้ปั้นได้คือไม่ท่าเก่านะครับ
ทางนอกมีจักหลัง เออออกออกมาทางนอกจะสิจักหลัง
ผู้ใดเฮ็ดผู้เล่นก็ได้นะครับการทำบุญ
หลังเดียวอยู่นี่
ท่านว่า
รอบบ้านยังไปไปทัวอยู่
อืม
แม่ยังก็ดิ
หรอก
ไม่
หนึ่งร้อยบาทแม่ยังก็
<coughs> บ้านที่น่าอยู่ใกล้ๆบ้านนั่นนี่เนาะ
แม่อ้วนที่กล้วยมิวไล่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ฮะ
แค่น้อยกับผู้หญิงมันสีกับที่ไม่อยู่มาแล้วผมมือผมมาใหม่นะครับ
บ่ อืม อืม
มาแล้วไม่ลงอีกนะครับ
เออ
ไม่ลงสมมาไทยรวมทำบุญน้ำ
อืม
สองร้อยบาทนะครับขอให้เพิ่นทำคุณลำลำรวยๆถึงเลขเด้อมาเด้อ
เออ
แม่ยังนี่ แม่ลำดวนยิ้วลายได้บาทโอ้ทำบุญมาละหนึ่งร้อยบาท
แต่ใครอยู่น้ำบ่ท่วม
แม่ทองจันทร์คุ้มเมืองหนึ่งร้อยบาทขอให้ มีแต่ความโชคดีนะครับ
นี่ นี่ปีพ่อดุลครับรวมเบิดเดี๋ยวมองมอง
ถึงเลขเด้อมาเด้อลำลำรวยๆฟังเอาผลที่ว่า
เขานั่งกันกันรวมเบิดครับ
เออ
จังไดเลข
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยัง
แม่จะนุ่ง
<coughs>
จำนงรัศมีพลการหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ว่า ว่าว่าแม่นเสียน้ำแกงซั่นดอก
ศรัทธาเฮาเลขมาไหลมานะครับตอนนี้
อืม
ขอพระขออย่าเด้อนะครับ
โอ้พ่อใหญ่
บอกผิด แม่ยัง
สาธุสาธุ
แม่ จันเพ็ญบุญเจริญอีกสองร้อย
จำได้บ่ล่ะว่า
ฮะ
บาทนะครับ
จำมึงยำได้บ่ล่ะ
ขอให้เพิ่นครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญนะครับถึงเลขน้ำกันนะ
เจอหน้าพอเจอได้อยู่แต่ซื่อบ่เจอ
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
ครับวันนี้ทุกผู้ทุกคนสำหรับผู้มาทำบุญเนี่ยผู้มาทำบุญก็บ่อะไร
เห็นแต่งานปู่ วัดสัมพันธวงศ์
พระบ่ซื้อต้องทำบุญนะครับ
บ่
นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
บ่ไปบวชอีกบ่
โอ้ย
พอดองอำเภอเรื่องพอดองคือว่า
ยังยากอยู่ครับ
บ่แม่น
พอ
ภาระ
พอนัดจากอำเภอเรื่องสองร้อยบาท
อยากอยากให้เอาบุญให้เบิดสู่ฝ่าย
เมสมภัยหนึ่งร้อยบาท ขน่อยพญมุสีหนึ่งร้อยบาท
บ่ตายแล้วบ่ไปนำกัน
ครับขอให้เพิ่นถือเลขถือหวยรวยเบอร์ซื้อ
เนาะ เอาบุญให้กันซะก่อนแล้วล่ะ
ร่ำร่ำรวยรวยนะครับสู่ผู้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้
มีบุญแล้วก็ไปดีเท่านั้นเนาะ
ขอให้มีแต่ความสดชื่นแจ่มใส
แต่จัง
นะครับร่างกายแข็งแรง
ผู้สมก็อยู่นี่นะ
ผู้สมสิมาอยู่บ่นี่
อยู่
บ่ครับบ่มีแขกเพิ่นมา
ด้วยความมีความสุขทุก
แขกเพิ่น
คน
อืม
ยังเต็มอยู่หั่นอยู่เดี๋ยว
นะครับ
อืมอืม
สำหรับวันนี้ก็นับ
ใครอยู่
ญาติโยมมาทางบ้านอื่นเพิ่น
ว่าเป็นโอกาส
ปู่เพิ่นบารมีหลาย
นะครับที่ หลวงตาพระครูภาวนากิจจาทรนะครับเจ้า
กำลังสร้างพญานาค
บ่
อาวาสวัดเก่าบ่อนะครับเพิ่นมา
สรุปแล้วสองวัดเนี่ยเนาะบ้านเฮานี่เนาะ
เยี่ยมมาเยี่ยมมา
ครับนี่
หาพี่น้องบ้าน
วัดนี้ก็ยังเป็น
อืม
เฮานะครับมาบอกบุญ
ที่พักสงฆ์
สำหรับพี่น้องที่
อันบ่บ่
เพิ่น
มันมันเป็นดินนะแต่อยู่นี่
ต้องการคือข่าวสารนะครับข่าวสารเพราะว่า
ดินสาธารณประโยชน์
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาจำพรรษานำเพิ่นหลายนี่เดี๋ยวมาตัวนึงมาบ่เฮียง
พื้นที่สิบสองไร่ ไร่กว่า
ครับอ่านะครับคือว่า
<coughs> คัน เอาอยู่บ้านเฮาให้อยู่มันก็บ่ยาก
ให้พวกนี้บัดหาผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอ้า
เพราะว่าสาธารณประโยชน์นี่มันขึ้นอยู่ที่หมู่บ้าน ถ้าหมู่บ้านอนุญาตให้อยู่
ครับตอนนี้ก็พี่น้องเฮา
ก็อยู่ได้ ผู้อื่นบ่มีสิทธิ์
มารวมกันนะครับอยู่ณที่นี่นะครับ
แต่ว่าอบต.นี่เทศบาลนี่เป็นผู้ดูแล
บ่แม่นทั้งวัดทั้งว่าดอกทั้งบ้านทั้งเฮือนนี่แหละบ้านหลัง
แดดก็ไล่บ่ล่ะ
เจ้าที่นะ
หลังที่สองเพิ่น <laughs> บ้านทงบ้านนา
นะบ่เป็นหยังดอกบ้านเฮาดอก
นะครับบ้านทงบ้านนาเพิ่น
เพิ่นบ่ไปนำดอก
เอาเออนะครับเด้อ ให้พี่นำมาแล้วก็มามอบไปนี่ละข้าวสาร
ว่าบ้านเฮาบ่ เอา
อาหารแห้งเพื่อ ไป
เอออาจารย์เพิ่นส้มน้ำแกงท่อนตัว
ประกอบอาหารนะครับ กับทาง
เออ
น้ำ
พระทางเณรทางวัดก็ว่าเฮานั่นล่ะ
ส้มน้ำแกงที่ บ่แม่นเสียน้ำแกงจบดีซั่นดอก
ทีเด้อ ถ้ายกได้ไม่ไม่สองตัวอยู่
ขี่รถวีวีลงมาห้วย
โอ้นั่น
มันสิฮอดน้ำแกงบ่ล่ะว่าซั่น
นะครับ
อาจารย์ คือช่วงนี้
ก็ด้วยความยินดีนะครับและก็ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ฮะ
พารับศีลแล้วก็ให้
นะครับ ทาง
ทาง อาจารย์
หลวงตาพระครู
ราคาทำให้เพิ่นฟังจังหน่อย
ภาวนากิจทร
บอกกับพี่กับน้อง
ก็ก็
นะครับได้มาเยี่ยม
จักหน่อย
ก็บ่เป็นหยัง
เยียน ที่นี่ก็ผมอยากให้เพิ่นเทศ
เดี๋ยวหลังจากไหว้พระ
เพิ่นเพิ่นมาเดี๋ยว
นะครับ
รับศีลแล้ว
ก็ถวายสังฆทานก็บ่เป็นหยัง
ครับ
เด้อ
เพิ่นเทศม่วนนะครับผมเคย
คือสิ ให้บอกกับพี่กับน้องจัก
เพิ่นไปเทศอยู่ที่หอประชุมอำเภอหัวตะพานนะครับ
ปรารภกับพี่กับน้อง
เออ
ก่อนเนาะ
เออก็บ่เป็นหยัง
ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยน้ำตาไหล
พอผู้นั้นก็ยังวนเศร้าเว้าอยู่
เทศให้เฮาเข้าใจในพระธรรม
บ่เป็นหยังให้เราเว้าซะก่อน
นะครับ ตอนไปประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านหลายๆเทื่อนะครับเพิ่นไป ไปเทศนะครับเกี่ยวกับ หลายๆอย่างนะครับคนเฮาเกิดมาบ่มีหยังดอกนะครับ
อาจารย์
ถ้าทั้งที่ดินน้ำลมไฟยังสิว่าไป
อืมสาธ
มันุนั่งที่น้ำตาซึมนะครับ ที่นี่อยากให้พี่น้อง
โบราณโบราณ
รู้กันว่า
ไม่
เพิ่น
ไหว้พระรับศีล
เป็นบุคลากรที่เรียกว่าเทมเทศ นะประเทศมาเทศนาแสดงธรรมให้พี่น้องบ้านเฮา ว่าอาจจะว่าเพิ่นผมสมควรคนนะครับ
ไหว้พระรับศีลถ่าเพิ่นก็บ่ยาก
สำหรับวันนี้นะครับพี่น้อง
<coughs>
ช่วง
มีจิตใสใจศรัทธานะครับ อยากร่วมบริจาคกับบ่ว่าจะเป็นจตุปัจจัย
หลังจาก พระรับศีลแล้วก็
หรือว่าข้าวสารผู้ละแก้วละถ้วยก็ดีนะครับ
ถวายทานแล้วก็ยัง ยังโมทนาก็ได้ หรือจังไดก็แล้วแต่อาจารย์
หรือว่าอาหาร
บ่ยากเฮ็ดแบบง่ายๆบุญหลายๆแล้วพอ
ต่างๆเพื่อนำไปประกอบอาหาร ให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดกวเฮาเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับนี่
เออ
มื้อนี้มาบ่ทันมื้ออื่นไปก็ได้นะครับให้พ่อใหญ่อันอันนำไปส่งเนาะ
แนวบ่นั่น
นะครับนำไปส่งเพิ่น
ผมก็ยังบ่เข้าใจเบิดกูอย่างกูแนวน่ะบางแนวบาง
มื้อนี้ ผมกับผมก็สั่งสีเขาคือกัน
อัน มันบ่ยากหรอกพ่อใหญ่
ว่าท่านกับพ่อใหญ่อันนำไปส่งคือเก่าล่ะ นะครับ
ว่าแต่ใจเป็นบุญแล้วเราสะดวก แต่ข้อสำคัญว่าตั้งใจให้ฮอดพระนิพพานเท่านั้น เท่านั้นหนึ่ง อันอันอื่นสิเว้าจังได๋ก็เว้าแต่ว่าคันบ่ฮอดพระนิพพานนั่นได้บุญน้อยๆ
อ่ะพวกเราก็เตรียมพร้อมเด้อ
จังซี่นะ
โยโหตุ
เอา ช่วงเอา
เออนิพพานาวิโหตุโลด
พิธีการเนี่ยอะไรกันแล้วแต่ เพิ่นนะครับ
บ่เว้าหยังก็สาธุนิพพานาวิโหตุก็พอ
ผมก็บอกเพิ่นอยู่ถ่ายเวลาเพิ่นซื้อดอกนะครับหาพร้อมแล้ว
จังซี่นะ
ก็มอบให้กับทายกเพิ่นไปไม่นะครับที่อันอันเอาไม่ไปให้ทายกเพิ่นครับ
อืม <laughs>
เอา คือที่ สมควรเนาะพี่น้อง ทาง บ้านเฮายังบ่มาอยู่ เอาช่วงนี้ก็ทางพี่น้องผู้ที่มาโมทนานำก็ ก็เชิญเด้อทาง คนละทางขันอยู่หันละขันขาวๆแล้วก็รวบรวมเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะ ได้มาถวายแล้วก็มา ใส่ซองถวายไปซอยทางพุทธทาง ทางอาจารย์ทาง วัดเกาบอพุทธทางพระครูภาวนากิจจาทรผู้เป็นเป็น เจ้าอาวาสอยู่พุทธวัดเกาบอเฮาเพิ่นมื้อนี้ถือว่า เป็น มีโชค เพราะว่าเพิ่นก็ได้มาเยี่ยมบ้านเฮา ก็เพิ่นก็ได้มา ให้ข้อคิดเฮาจัก หน่อยแล้วก็ส่วนใด ผู้ใดสิจำเอาจังใดก็ ส่วนมันดีๆก็จำเอาโลด แต่ว่ามื้อนี้ก็วันที่หนึ่งก็ อยู่กับพี่กับน้องที่มีโชคมีลาภนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโชคหลายโชคใหญ่อยู่ดอก ที่พี่น้องได้มา ร่วมกัน ทำบุญโมทนา เพราะว่าทาง นิมนต์ทาง เออว่าเราอาจารย์เป็นคน
โอ้สาธุสาธุขะหน่อยอ้าวม่อนม่อนนั่งขะหน่อย
มอบถวาย
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เนาะม่อนม่อนนั่งขะหน่อยเออ
เอาขอนิมนต์เด้อทาง อาจารย์ทาง วันท่าอะไรทาง วัดกวเพิ่นก็เลยมา นั่งถ่าแต่โดนแล้ว เอาพี่น้องก็สำหรับตรงนี้ก็สิ